มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เตรียมลงทะเบียนรับของขวัญปีใหม่จากการไฟฟ้า กระทรวงพลังงาน กฟผ.ยกขบวนมอบของขวัญปีใหม่คนไทย ด้วยกฟผ.หารสองจัดเต็ม ส่วนลดครึ่งราคา ทั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าเบอร์ห้า หลอดไฟ แอล อี ดี เบอร์ห้า และสินค้าชุมชน กฟผ.ช็อปหารสอง จับคู่ส่วนลดสุดพิเศษค่าที่พักครึ่งราคาภายในเขื่อน กฟผ.เที่ยวหารสองรวมจำนวน ห้าหมื่นสองพัน สิทธิ์ เริ่มแจก ยี่สิบเก้า ธันวาคม หกสาม ตั้งแต่ สิบหกนาฬิกา ทางเว็บไซต์ของ กฟผ.พร้อมมอบสติกเกอร์ไลน์สุดพิเศษนะคะ ดาวน์โหลดพร้อมกันทั่วประเทศได้แล้ววันนี้ทาง ไลน์ Official Account at อี จี เอ ที ค่ะ นายบุญยนิต วงศ์รักมิตร ผู้ว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผ.เปิดเผยว่ากระทรวงพลังงานและกฟผ.เตรียมส่งความสุขด้วยการมอบของขวัญปีใหม่ ผ่านทางโครงการกฟผ.หารสอง รวมมูลค่าเกือบ สามสิบเก้า ล้านบาท ให้แก่คนไทยทั่วประเทศกับ สอง สิทธิพิเศษนะคะ ทางนี้มาตรการช็อปหารสอง จัดคูปองส่วนลดครึ่งราคาอุปกรณ์ไฟฟ้าเบอร์ห้า มูลค่าสูงสุด หนึ่งพัน บาทจำนวน ห้าพัน สิทธิ์ และหลอดไฟ แอล อี ดี เบอร์ห้า มูลค่าสูงสุด สองร้อย บาทจำนวน สองหมื่น สิทธิ์ ตลอดจนคูปองส่วนลดครึ่งราคาสินค้าชุมชน กฟผ.มูลค่าสูงสุด สี่ร้อย บาทจำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน สิทธิ์นะคะ มาตรการเที่ยวหารสอง ส่วนลดพิเศษค่าที่พักครึ่งราคาภายในเขื่อนของกฟผ.ทั้ง แปด แห่งได้แก่ เขื่อนภูมิพลจังหวัดตาก เขื่อนสิริกิติ์จังหวัดอุตรดิตถ์ เขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรี เขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี เขื่อนจุฬาภรณ์จังหวัดชัยภูมิ เขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น เขื่อนวชิราลงกรณ์จังหวัดกาญจนบุรี และเขื่อนรัชประภาจังหวัดสุราษฎร์ธานี สูงสุดนะคะ สองห้องต่อสิทธิ์จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งหมื่น สิทธิ์ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ยังรับเพิ่มคูปองส่วนลด หนึ่งร้อย บาท ภายในร้านอาหารหรือว่าร้านกาแฟ แล้วก็สิทธิ์ส่วนลดครึ่งราคา มูลค่าสูงสุด สองร้อย บาทสำหรับซื้อสินค้าชุมชน ภายในเขื่อนที่เข้าพักค่ะ ทางนี้ประชาชนที่สนใจสามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร และลงทะเบียนรับสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์ของกฟผ.นะคะ โดยจะเริ่มเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองห้าหกสาม เวลา สิบหกนาฬิกา เป็นต้นไปค่ะ จนกว่าสิทธิ์จะหมดนะคะ ทั้งนี้ช็อปหาร สอง สามารถใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ และเที่ยวหาร สอง สามารถใช้สิทธิ์ได้ ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม ถึง สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกสี่ ค่ะ นอกจากนี้พิเศษสุดสำหรับชาวโซเชียล กฟผ.ได้เตรียมของขวัญ สติกเกอร์ไลน์สุดพิเศษนะคะ เป็นสติกเกอร์แบบเคลื่อนไหวจำนวน แปด character ค่ะ ให้ใช้งานฟรีนะคะ สูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน โดยเปิดให้ดาวน์โหลดตั้งแต่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองห้าหกสาม เป็นต้นไป ทาง ไลน์ Official Account at อี จี เอ ที ค่ะ เพื่อให้คนไทยไว้ใช้ส่งความสุขรับปี สองห้าหกสี่ ให้แก่กันอีกด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ